ทำไมคนเจ็บล้มอยู่แล้วเหรอ
เหมือนดู เนี่ยตรงนี้มันแล้วก็มันหมดไป แล้วก็มันมีไฟล์ใหม่เนาะ เนี่ย
เหมือนกับมันเฉี่ยวชน
มันโดนอะไรมา นี่ระวังรถ มายังไงกับพวกนี้ เจ็บหนักเลยว่ะหัวแตกเลย เดี๋ยวครับ น่าจะเลิกงานไม่รู้เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาสองคนตอนนี้
จำเหตุการณ์ได้ไหม
จำเหตุการณ์ไม่ได้เลย ญาติเมีย เอาเบอร์โทรเมียมาก็ โทรหาเมีย พี่ชายอยู่ไหนก็โทรหาพี่เองก่อน เอาไว้
พี่มีใครเห็นเหตุการณ์ไหมครับ
แต่คนน่ะคนไม่รู้ไหนแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่า แต่คนเจ็บคนนะที่ว่าไอ้เนี่ยเพื่อนผมแต่ไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่าอีกคนนึงอ่ะ
อ๋อคนเจ็บชื่ออะไรอ่ะพี่
ชื่อจริงมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้
ชื่อเล่นนะครับ
ชื่อเล่นชื่อกอ
ชื่อกอง กออายุเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
37
อ๋อ37 ปี
ด้วยกันเนี่ย ถ้าไม่ได้มาด้วยกันอ่ะ
มันเหมือนมีคนเดินอยู่คนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้คนเจ็บสองคน
อ้าวก็แสดงว่าไอ้คน
ไอ้คนนั่นน่ะ
ก็แสดงว่า ชนกันหรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์สองคันชนกันหรือเปล่าเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สองคันคนเดินโดนชนหรือเปล่าถ้าเพื่อนพี่มาคนเดียว
ใช่เพื่อนผมเลิกงานไงเลิกโอทีอ่ะ
นั่นน่ะดิ ใช่ เพราะว่าดูกล้องก็เหมือนกับแบบว่า
แสดงว่าไอ้กอชนคนข้ามทางจริงกันเดินนั่นน่ะเพราะว่าคนเจ็บสองคนไงเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนกับแบบว่าเหมือนกับว่ามัน เหมือนกับแบบว่าถ้าดูกล้องพี่ดูกล้องเมื่อกี้เหมือนกับแบบว่ารถเก๋งมัน
อ่า
พยายามเลี้ยวขวาไปอ่ะใช่แล้วคนก็ตาม
เนาะ
แต่ไม่รู้ว่า
อืม
มันมีรถคันเดียวที่ไอ้กอไงแล้วอีกคันนึงไม่รู้เป็นใครไง
เออเราก็เลยงงๆว่า
เออเนี่ยงง
รถเก๋งอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้หรือยังไง
ใช่
เนาะ เพราะภาพมันตัดไงคุณนาเพราะภาพมันตัดช่วงจังหวะที่ยังไม่รู้ว่าใครชนใคร ก็เลยงง
ถ้าคุณ ถ้าอย่างนั้นก็ มอเตอร์ไซค์แหละรถเก๋งตามมาเบียด
นี่มอเตอร์ไซค์ก็เพื่อนเขาด้วย
นั่นแหละ
ไม่ใช่ มันเลิกงานออกมา2 ทุ่มเลยนะ
นั่นแหละ
ก็ไม่รู้นะก็แบบ
มันมาเหนือกับว่ารถเก๋งอ่ะ
ผมนึกว่าเขามาด้วยกัน
มันมาด้วยกันแล้วรถเครื่องมันหลบอ่ะหลบรถเก๋งอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวป่ะ
ๆเออ
แต่ไม่รู้ว่ารถมันรถเก๋งจี้มาตูดแบบนี้แหละ
อ่า
แต่เขาก็จอดดูนู้นนะ
ใช่
พอเดินไปเขาก็ไปเขาไม่มาดูอ่ะ
แต่ในกล้องมัน
เออ ถ้าโดนชนอ่ะมันต้องโดนท้ายรถ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าโดนชนต้องโดนท้ายรถรถเก๋งก็จะชนนะ ตอนนี้
แล้วคนเจ็บเมื่อกี้ที่พูดอีกคนหนึ่งอ่ะไม่รู้เป็นใครตอนนี้
เหม็น มัน
เดินข้ามทางเหรอ
มันจะเดินมาซื้อของไอ้ร้านตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเดินมาเนี่ยไปซื้อของที่เนี่ย
ฮัลโหลพี่
เขาเดินทุกวันเลยอะนะ
อ่า
อ๋อเป็นคนต่างชาติ
เขมรมันจะนอนอยู่ตรงเนี้ย
ไปหมดแล้วพี่กลับไปโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อข้างในเนี่ยนะ
ข้างใน
อ๋อสรุปแล้ว น่าจะชนคนเดินเท้าเองไม่ใช่โดนรถเก๋งเบียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แสดงว่า
อ๋อ
แสดงว่าเดิน
มันเดินอยู่เนี่ยบนฟุตบาท
เดินตรงนั้น แสดงว่าชนแล้วก็มอเตอร์ไซค์ล้มไปตรงนั้นพอดี
อ่า
เพราะ เพื่อนผมจะออกได้โรงงานไทยปูนมาไงออกโอมา
เหรอ
อืม
แสดงก็
นั่นแหละตรงก็ลงเดินอ่ะ
อ๋อเขาจอด
แล้ว มีคน นั่นก็เดินไปมันก็ไปเลย เดินไปดูรถ
อ๋อไม่มาดูดำดูดีเลยนะ
ไปมา ไปเลย
เป็นรถเก๋งสีอะไรไม่รู้นะ
ฟ้า
อ๋อเป็นรถเก๋งสีฟ้าเหรอครับ